สวัสดีนะคะทุกๆคน นะคะ ใครที่บอกว่าอยากได้สูตรยี่กีสายรูดนะคะสองตัวนะคะ สองตัวฟันหนึ่งตัวให้นะคะ มันมีนะคะแล้วเรามาให้นะคะ นะถูกผิดประการใดขออภัยนะคะ เรามาให้ดูกันไปลองกันเลยนะคะ นะยังไงก็ ขอให้ได้แล้วกันนะคะ เสียงอะไรนะคะเสียงอะไรไม่รู้ นะ สูตรยี่กีนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เราจะยกตัวอย่างให้นะคะอย่างมันมันได้ ถ้าเลขมันมา ถ้าเลขมันมาบน สามเจ็ดเก้านะคะ เรามาทำข้างนอกนะคะมันจะมืดมืดไหมคะ สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้ากับเก้าสี่ นะถ้ายี่กีมันออกอย่างนี้นะคะ ยี่กีมันออกอย่างนี้เราก็เอา เอาเก้า บวกสี่นะคะตัวนี้นะคะ ล่างนะคะเอาเอาเอาล่าง เก้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ เก้า สิบสามนะคะ ได้สิบสามนะคะ ได้สิบสาม ก็เอาเฉพาะเลขข้างหลังนี้นะคะเอาเลขสามมา เอาเลขสามมา บวกด้วยเจ็ด นะคะ ได้เท่าไหร่นะคะเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบ เดินไปอีกสองเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะ นี่ค่ะเลขเด่นของเขานะคะ ตัวนี้ฟันฟันตัวข้างหลังนะคะ ตัวนี้รองตัวนี้ตัวนี้เด่นตัวนี้รองนะคะ นะ พอได้ไหมคะ นะเอาอีกรอบนึงนะคะถ้าใครยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวเราให้อีกรอบนึงนะคะ เช่นตัวอย่างถ้ามันมาหกศูนย์สอง หกศูนย์สองกับเจ็ดหก เอาสิบล่างหน่วยล่างบวกกันนะคะสองตัวนี้ เจ็ดบวกหกนะคะ ได้เท่าไหร่หกเจ็ดสิบสองสิบสาม ได้สามเอาสามมาบวกเจ็ดนะคะ อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันนะคะได้สาม บวกเจ็ดอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันนะคะเจ็ดก็ได้สิบนะคะ เดินหน้าสองเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองค่ะ นี้ตัวเด่นของเขานะคะตัวเด่นฟันสองรองหนึ่งประมาณนี้นะคะ สูตรยี่กีนะคะสายรูดนะคะสิบเก้าประตูค่ะ ลองไปดูกันนะคะ เอาอีกนะคะยกตัวอย่างให้อีกนะคะ อย่างเช่นบนมาหกสามหก สามศูนย์ นะเราก็เอาสามบวกศูนย์เท่ากับสามบวกด้วย เจ็ด หนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวัน ได้สิบอีกแล้วสิบเดินหน้าสอง สองเก้า หนึ่งสองตัวเด่นคือสองรองหนึ่ง เด่นสองรองหนึ่งนะคะตามนี้เลยนะคะ เรามายกตัวอย่างให้ใหม่ดีกว่านะคะ ยกตัวอย่างถ้ามันมาหนึ่งศูนย์สองกับสองหกนะคะ เราก็เอาสองบวกหก หกเจ็ดแปดแปดบวกเจ็ดนะคะเท่ากับเจ็ดกับแปดสิบสี่สิบห้า สิบห้าก็เอาห้าข้างหลังห้าเดินไปสองเก้าห้าหกเจ็ด นะคะตัวนี้คือเด่นนะคะ ฟันเจ็ดรองหกนะคะ นะคะได้ไหมคะชัดนะคะพอได้นะคะ สูตรนะคะสูตรยี่กี สิบเก้าประตูค่ะ เก้าประตูนะคะ สายรูดค่ะตัวนี้เขาเรียกสายรูดนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะจัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเลยนะคะ ชัดไหมคะพอได้ยินนะคะ เข้าใจกันแล้วนะคะเพื่อนๆขอให้ได้นะคะขอให้โดน นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังลองไปทำดูกันนะคะ มีผิดบ้างถูกบ้างนะคะลองไปทำกันเลยนะคะลงให้อีกหนึ่งสูตรสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งแล้วกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะ โอเคนะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะบ๊ายบาย